สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับช่องแอ้วบ้านชาติ แต่มื้อนี้เฮามาพ้อกันในสวนยาง กำลังมากรีดยางยามกลางเว็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายามคืนฝนตก แต่ว่ากรีดให้ทันแล้วหรอก แต่ว่าสิกลับไปหยอดน้ำกรดไว้ซะก่อน กันพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วกันพลาดเนาะ ฝนมากลางแก่ หยอดบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮามาขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พ้อเห็ดปวกฟาน <laughs> เห็ดปวกหลังแดงเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายดอก แต่ว่าพออ๋อ บ่อ๋อก็สิหมกเอา เฮ็ดสีนัวๆ สีเข้มๆ เอา แนวของมันมีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง บ่หลายดอก อยู่กกยางต้นนี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง หาแนวใส่ก่อน สงสัยจะเป็นใบตองนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นเนาะ <laughs> ส่ำหนึ่งก็เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย พ้อเห็ดปวกก็สิล้มพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หาอยู่ มากรีดยางคู่มื้ออยู่พี่น้อง คือบ่เห็นเนาะ จนบ่เฒ่าละ บัดเฮามาคู่มื้อคู่มื้อ แต่ว่าช่วงนี้สองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มา เพราะว่าฝนตกคู่มื้อหลาย มีน้อยกินน้อยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ นี่ดอกหนึ่ง ไปแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นเกิดดน ได้แต่ดอกมันพี่น้อง ปวก โอ้ย ออกน้อยพะโล้ เห็ดปวกหลังแดงพี่น้อง ตาอยู่หันเฮาได้เห็ดปวกตาบขาว อุ้ย ดีๆ ดอกหนึ่ง อุ้ย พี่น้อง โอ้ย ได้แต่ขา ได้แต่ดอก เอ๊ะ ฟังเลย ว่าเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็ดปลวก เห็ดปลวก อันเหยียบคู่มื้อ โพนเพิ่นก็บ่ใหญ่เด้ โอ้ย โพนก็บ่ใหญ่เด้ พี่น้อง ปวก ข้าแต่เก็บเห็ด ฝนโยนลงมาเต็มโปซะแล้วเนาะ พี่น้อง ไปพอได้หมกอยู่ พี่น้องเอ้ย มากรีดยาง แต่ว่ากรีดยางในสวนนี่เพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้อง บ่ได้คุมหญ้า เพราะว่าเพิ่นจะตัดหญ้าไปให้งัวนำ แล้วเพิ่นก็เอางัวมาล่ามนำ พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก แต่ว่าเฮาก็สิปาไว้นี่ซะก่อนเด้ เฮาก็สิโง่ไปหยอดน้ำกรดซะก่อน เดี๋ยวผู้เพิ่นท้องฟ้าสิมาอันยามก่อน เป็นครึ้มๆ แดดๆ จังได๋ล่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถ้าพ้อเห็ดปวกอีกจั่งสิถ่ายอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวเฮาพอแค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ ช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ